หุ้นซิ่งดีฤทัยสวัสดีค่ะ หุ้นซิ่งดีฤทัยประจำวันที่ 22 กันยายน พศ 2565 คลิปนี้ไม่ได้เป็นการชักชวนให้ซื้อหรือขายหรือให้ลงทุนแต่อย่างใด เป็นเพียงการวิเคราะห์หุ้นเท่านั้นนะคะ วันนี้ตลาดเซ็ตติดลบ 5.14 อยู่ที่ 1633.45 แนวรับจะเป็น 1621.27 แนวต้านจะเป็น 1649.48 ถ้าทะลุได้จะเป็น 1685.42 ค่ะ ไปดูเซ็ต50 เซ็ต50ติดลบ 2.23 อยู่ที่ 983.43 แนวรับจะเป็น 976.60 แนวต้านจะเป็น 987.62 ถ้าทะลุได้จะเป็น 1005.46 ค่ะ กลับไป time frame 15 นาทีตามรูปแบบของหุ้นซิ่งดีฤทัยค่ะ ตัวที่ 1 Bliss ราคา1บาท33สตางค์บวก15สตางค์ค่ะเปิดตลาดแท่งนี้ Bliss ก็ดันขึ้นไปสูงสุดที่1บาท42สตางค์ ไซด์เวย์สะสม แล้วก็ปิดที่1บาท33สตางค์ค่ะ ดูราย1นาทีก็จะเห็นว่ามีแท่งซื้อเข้าสลับกับขายออก แท่งสุดท้ายทำให้ Bliss ปิดไม่สวยค่ะ ดู Time Frame Day ของ Bliss ก็จะเห็นว่า ตรงนี้ก็เบรกจุดเดิมที่1บาท1บาท37สตางค์ขึ้นมายืนที่1บาท43สตางค์ค่ะ ภาพรวมก็ยังถือว่าไซด์เวย์สะสมอยู่ค่ะ แล้วก็มาดีดตัวตรงแท่งนี้ Bliss เป็นหุ้นไซด์เวย์เป็นหุ้นเกี่ยวกับพัฒนาอสังหาริมทรัพย์ก่อสร้าง ภาพรวมบริษัทมีกำไรแต่ไม่มีปันผล มี value รายได้อยู่ที่ 587 ล้านบาทค่ะ แนวรับ1บาท26สตางค์ แนวต้าน1บาท36สตางค์ ถ้าทะลุได้จะเป็น1บาท42สตางค์ค่ะ ตัวต่อไปโมโน ราคา1บาท97สตางค์บวก13สตางค์ค่ะ เปิดตลาดแท่งนี้ โมโนย่อลงมาก่อนที่1บาท65สตางค์ แล้วก็ดันขึ้นไปสูงสุดที่1บาท87สตางค์ ไซด์เวย์สะสมหล่นลงมาต่ำสุดที่1บาท74สตางค์ ตลาดดันขึ้นไปปิดที่1บาท79สตางค์ค่ะ ดูราย1นาทีก็จะเห็นว่า มีแท่งซื้อเข้าสลับกับขายออก 2 แท่งสุดท้ายทำให้โมโนปิดเขียวค่ะ ดู Time Frame Day ของโมโนก็จะเห็นว่า นี้ก็เบรกจุดเดิมที่1บาท75สตางค์ขึ้นมายืนที่1บาท88สตางค์ค่ะ ก็2แท่งนี้ก็มี volume เข้าค่ะ มันจะเป็นหุ้นทรงทยอยกลับตัวนะคะ โมโนเป็นหุ้นเทรนขาขึ้น เป็นหุ้นเกี่ยวกับธุรกิจภาพยนตร์และซีรีส์ ภาพรวมบริษัทมีกำไรแต่ไม่มีปันผล มี value รายได้อยู่ที่ 488 ล้านบาทค่ะ แนวรับ1บาท74สตางค์ แนวต้าน1บาท81สตางค์ ถ้าทะลุได้จะเป็น1บาท87สตางค์ค่ะ ตัวต่อไป TGE TGE ราคา1บาท98สตางค์บวก7สตางค์ค่ะ เปิดตลาดแท่งนี้ TGE ก็ดันขึ้นไปรอบแรกที่1บาท97สตางค์ แล้วก็หล่นลงมา sideway สะสมหล่นลงมาต่ำสุดที่1บาท94สตางค์ ท้ายตลาดดันขึ้นไปปิดกระโดดที่1บาท98สตางค์ค่ะ ดูราย1นาทีก็จะเห็นว่า มีแท่งซื้อเข้าสลับกับขายออก แท่งสุดท้ายทำให้ TGE ปิดกระโดดค่ะ ดู Time Frame Day ของ TGE ก็จะเห็นว่า อันนี้ก็เป็น หุ้นใหม่ค่ะ ก็ข้างล่าง สุดเบรกก็จะอยู่ที่ ล่างข้างล่างสุดก็จะเป็น1บาท70สตางค์ค่ะ ส่วนข้างบนสุดก็จะเป็น2บาท13สตางค์ค่ะ อันนี้ก็ sideway สะสมอยู่ตรงเส้นกั้นน้ำค่ะ TGE เป็นหุ้น sideway เป็นหุ้นเกี่ยวกับผลิตและจำหน่ายกระแสไฟฟ้า ภาพรวมบริษัทมีกำไรแต่ไม่มีปันผล มี value รายได้อยู่ที่ 227 ล้านบาทค่ะ แนวรับ1บาท91สตางค์ แนวต้าน2บาท6สตางค์ ถ้าทะลุได้จะเป็น2บาท12สตางค์ค่ะ ตัวต่อไปม.ราคา2บาท24สตางค์บวก2สตางค์ค่ะ เปิดตลาดแท่งนี้ม.ก็ดันขึ้นไปรอบแรกที่2บาท26สตางค์ เลยลงมาต่ำสุดที่2บาท20สตางค์ ดันขึ้นไปสูงสุดที่2บาท28สตางค์ แล้วก็ sideway สะสม หล่นลงมาปิดที่2บาท24สตางค์ค่ะ ดูราย1นาทีของม.ก็จะเห็นว่า มีแท่งซื้อเข้าสลับกับขายออก แท่งสุดท้ายทำให้ม.ปิดไม่สวยค่ะ ดู Time Frame Day ของม.ก็จะเห็นว่า นี่ก็ทิ้งลงมาต่ำสุดที่2บาท10สตางค์ อันนี้ก็มาลุ้นกันว่าจะกลับตัวได้ไหม จุดเบรกก็จะอยู่ที่2บาท48สตางค์ค่ะ มเป็นหุ้น sideway เป็นหุ้นเกี่ยวกับจำหน่ายอุปกรณ์ประหยัดพลังงาน ภาพรวมบริษัทมีกำไรและมีปันผล มี value รายได้อยู่ที่ 193 ล้านบาทค่ะ แนวรับ 2 บาท 20 สตางค์ แนวต้าน 2 บาท 28 สตางค์ ถ้าทะลุได้จะเป็น 2 บาท 34 สตางค์ค่ะ ตัวต่อไป SE ราคา 1 บาท 45 สตางค์บวก 9 สตางค์ค่ะ เปิดตลาดแท่งนี้ SE หล่นลงมาก่อนที่ 1 บาท 32 สตางค์ จากนั้นก็ sideway up ดันขึ้นไปสูงสุดที่ 1 บาท 46 สตางค์ ท้ายตลาดก็หล่นลงมาปิดที่ 1 บาท 45 สตางค์ค่ะ พี่ๆสังเกตไหมคะว่าทุกครั้งที่เขาขึ้นไปเขาจะทิ้งไส้ลงมา แต่ว่าแท่งสุดท้ายนี้ยังไม่ทิ้งไส้ค่ะ อาจจะขึ้นไป ประมาณ1บาท47แล้วก็ค่อยทิ้งไส้ลงมาค่ะ ดูราย1นาทีของ SE ก็จะเห็นว่ามีแท่งซื้อเข้าสลับกับขายออก แท่งสุดท้ายแล้วไม่ SE ปิดไม่สวยค่ะ ดู Time Frame Day ของ SE ก็จะเห็นว่า ตรงนี้ก็ sideway up เพื่อที่จะดันขึ้นไปเบรกที่1บาท57 สตางค์ให้ได้ค่ะ volume เข้าค่อนข้าง peak ค่ะ แล้วก็ SE เหมือนจะอยู่ในโซน Overbought ด้วยค่ะ SE เป็นหุ้นเทรนขาขึ้น เป็นหุ้นเกี่ยวกับสินค้าอุตสาหกรรม ภาพรวมบริษัทมีกำไรและมีปันผล มี value รายได้อยู่ที่ 142 ล้านบาทค่ะ แนวรับ 1 บาท 38 สตางค์ แนวต้าน 1 บาท 47 สตางค์ ถ้าทะลุได้จะเป็น 1 บาท 57 สตางค์ค่ะ ตัวต่อไปนุสา นุสาราคา 1 บาท 20 สตางค์บวก 3 สตางค์ค่ะ เปิดตลาดแท่งนี้ นุสาก็ดันขึ้นไปสูงสุดที่ 1 บาท 26 สตางค์ แล้วก็เทลงมาต่ำสุดที่ 1 บาท 19 สตางค์ ท้ายตลาดดันขึ้นมาปิดที่ 1 บาท 20 สตางค์ค่ะ ดูราย 1 นาทีก็จะเห็นว่ามีแท่งซื้อเข้าสลับกับขายออกสองแท่งสุดท้ายทำให้นุสาปิดเขียวค่ะ ดู Time Frame Day ของนุสาก็จะเห็นว่าในนี้ก็สีแท่งตรงนี้เป็นสีแท่งกลับตัวค่ะ นี่ก็พยายามจะเบรกขึ้นไปอยู่เหนือน้ำค่ะ ก็มี3แท่ง 4แท่งมี volume เข้าด้วย นุสาเป็นหุ้น sideway เป็นหุ้นเกี่ยวกับพัฒนาอสังหาริมทรัพย์ก่อสร้าง ภาพรวมบริษัทขาดทุนและไม่มีปันผล มี value รายได้อยู่ที่ 138 ล้านบาทค่ะ แนวรับ 1 บาท 17 สตางค์ แนวต้าน 1 บาท 23 สตางค์ ถ้าทะลุได้จะเป็น 1 บาท 26 สตางค์ค่ะ ตัวต่อไป NBC NBC ราคา2บาท2สตางค์บวก18สตางค์ค่ะ เปิดตลาดแท่งนี้ NBC ก็หล่นลงมาก่อนที่1บาท83สตางค์ แล้วก็ sideway up ดันขึ้นไปสูงสุดที่2บาท4สตางค์แล้วก็หล่นลงมา sideway สะสมปิดที่2บาท2สตางค์ค่ะ ดูราย1นาทีของ NBC ก็จะเห็นว่ามีแท่งซื้อเข้าสลับกับขายออก ชุดสุดท้ายทำให้ NBC ปิดกระโดดนิดนึงค่ะ ดู Time Frame Day ของ NBC ก็จะเห็นว่า วันนี้ก็เป็นหุ้นทรงกลับตัวค่ะ แต่ว่าภาพรวมก็ยังถือว่า sideway อยู่ค่ะ อันนี้ก็ sideway อยู่ตรงเส้นน้ำพอดี ก็มี volume เข้าแต่ว่าไม่เยอะเท่าไหร่ NBC เป็นหุ้น sideway เป็นหุ้นเกี่ยวกับผลิตรายการทีวีดิจิตอล ภาพรวมบริษัทขาดทุนและไม่มีปันผล มี value รายได้อยู่ที่ 98 ล้านบาทค่ะ แนวรับ1บาท95สตางค์ แนวต้าน2บาท4สตางค์ ถ้าทะลุได้จะเป็น2บาท12สตางค์ค่ะ แต่ว่า NBC มี Big Lot เข้าจำนวน 180 ล้านบาทค่ะ ตัวต่อไปคามาด คามาดราคา5บาท65สตางค์บวก30สตางค์ค่ะ เปิดตลาดแท่ง นี้ คามาดก็ดันขึ้นไปสูงสุดที่5บาท70สตางค์ แล้วก็หล่นลงมาต่ำสุดที่5บาท45สตางค์ ก็ sideway สะสมดันขึ้นไปปิดที่5บาท65สตางค์ค่ะ ดูราย1นาทีของคามาดก็จะเห็นว่ามีแท่งซื้อเข้าสลับกับขายออก แท่งสุดท้ายทำให้คามาดปิดเขียวค่ะ ดู Time Frame Day ของคามาดก็จะเห็นว่า ตรงนี้ก็พยายามที่จะดันขึ้นไปเบรกที่5บาท95สตางค์ให้ได้ค่ะ อันนี้ก็เป็นหุ้นทรงโซนขึ้นโซน overbought แล้วค่ะ ก็มี volume เข้า คามาดเป็นหุ้นเทรนขาขึ้นเป็นหุ้นเกี่ยวกับ จำหน่ายเครื่องสำอางและเครื่องบำรุงผิว ภาพรวมบริษัทมีกำไรและมีปันผล มี value รายได้อยู่ที่ 95 ล้านบาทค่ะ แนวรับ5บาท50สตางค์ แนวต้าน5บาท70สตางค์ ถ้าทะลุได้จะเป็น5บาท85สตางค์ค่ะ ตัวต่อไป C Oil C Oil ราคา4บาท42สตางค์บวก28สตางค์ค่ะ เปิดตลาดแห่งนี้ C Oil ก็ sideway สะสม เริ่มมาดันตัวช่วงตลาด Open to ดันขึ้นไปรอบแรกที่4บาท38สตางค์แล้วก็ เบรกจุดเดิมขึ้นไปปิดกระโดดที่4บาท42สตางค์ค่ะ ดูราย1นาทีของ C Oil ก็จะเห็นว่ามีแท่งซื้อเข้าสลับกับขายออก ชุดสุดท้ายทำให้ C Oil ปิดกระโดดค่ะ ดู Time Frame Day ของ C-Oil ก็จะเห็นว่า ตรงนี้ก็ sideway สะสมอยู่ตรงเส้นน้ำ จุดเบรกแรกก็จะอยู่ที่4บาท58สตางค์ค่ะ ถ้าเบรกได้ก็จะไปต่อที่4บาท73สตางค์ค่ะ C-Oil เป็นหุ้น sideway เป็นหุ้นเกี่ยวกับจำหน่ายน้ำมันเชื้อเพลิงและน้ำมันหล่อลื่น ภาพรวมบริษัทมีกำไรและมีปันผล มี value รายได้อยู่ที่ 78 ล้านบาทค่ะ แนวรับ4บาท33สตางค์ แนวต้าน4บาท47สตางค์ ถ้าทะลุได้จะเป็น4บาท58สตางค์ค่ะ ตัวต่อไป TPS TPS ราคา3บาท28สตางค์บวก28สตางค์ค่ะเปิดตลาดแท่งนี้ TPS ก็ดันขึ้นไปรอบแรกที่3บาท22สตางค์ แล้วก็เบรกจุดเดิมขึ้นไปสูงสุดขึ้นไปปิดกระโดดที่3บาท28สตางค์ค่ะ ดูราย1นาทีของ TPS ก็จะเห็นว่ามีแท่งซื้อเข้าสลับกับขายออก 3 แท่งสุดท้ายทำให้ TPS ปิดกระโดดค่ะ ดู Time Frame Day ก็จะเห็นว่า ตรงนี้ก็ sideway สะสมอยู่ตรงเส้นน้ำแล้วก็เพิ่งมาดันตรงแท่งนี้ค่ะ ก็มี volume เข้าด้วยค่อนข้าง peak เลย TPS เป็น หุ้นเทรนขาขึ้นเป็นหุ้นเกี่ยวกับเทคโนโลยี ภาพรวมบริษัทมีกำไรและมีปันผล มี value รายได้อยู่ที่ 60 ล้านบาทค่ะ แนวรับ3บาท20สตางค์ แนวต้าน3บาท34สตางค์ ถ้าทะลุได้จะเป็น3บาท42สตางค์ค่ะ ตัวต่อไป SK ราคา1บาท6สตางค์บวก7สตางค์ค่ะเปิดตลาดแท่งนี้ SK ก็ดันขึ้นไปสูงสุดที่1บาท8สตางค์ ลดลงมาต่ำสุดที่1บาท3สตางค์ ไซด์เวย์สะสมปิดที่1บาท6สตางค์ค่ะ ดูราย1นาทีของ SK ก็จะเห็นว่า มีแท่งซื้อเข้าสลับกับขายออก แท่งสุดท้ายทำให้ SK ปิดไม่สวยค่ะ ดู Time Frame Day ของ SK ก็จะเห็นว่า ตรงนี้ก็ sideway สะสมแล้วก็เริ่มมาดันตัวค่ะ ก็มี volume เข้าแต่ว่า ค่อนข้างน้อยค่ะ SK เป็นหุ้น sideway เป็นหุ้นเกี่ยวกับผลิตและจำหน่ายคอนกรีตอัดแรง ภาพรวมบริษัทขาดทุน แต่มีปันผล มี value รายได้อยู่ที่ 58 ล้านบาทค่ะ แนวรับ1บาท3สตางค์ แนวต้าน1บาท8สตางค์ ถ้าทะลุได้จะเป็น1บาท11สตางค์ค่ะ ตัวสุดท้ายก็คือไดเมด ไดเมดราคา 54 สตางค์บวก 3 สตางค์ค่ะ เปิดตลาดแท่งนี้ ไดเมดก็ดันขึ้นไปสูงสุดที่ 55 สตางค์แล้วก็ sideway สะสมปิดที่ 54 สตางค์ค่ะ ดูราย 1 นาทีของไดเมดก็จะเห็นว่า มีแท่งซื้อเข้าสลับกับขายออก แท่งสุดท้ายทำให้ไดเมดปิดเขียวค่ะ ดู Time Frame Day ของไดเมดก็จะเห็นว่า อันนี้ก็ข้างล่างสุดๆก็จะเป็น 43 สตางค์แล้วก็พยายามที่จะขึ้นไปเบรกที่ 60 สตางค์ค่ะ แล้วก็มีแท่งแดงตรงนี้ก็มี volume เข้าค่ะ ไดเมดเป็นหุ้นเทรนขาขึ้นเป็นหุ้นเกี่ยวกับสินค้าอุตสาหกรรม ภาพรวมบริษัทขาดทุนและไม่มีปันผล มี value รายได้อยู่ที่ 9 ล้านบาทค่ะ แนวรับ 51 สตางค์ แนวต้าน 56 สตางค์ ถ้าทะลุได้จะเป็น 60 สตางค์ค่ะ วันนี้ก็ ไม่มีหุ้น warrant นะคะ แล้วก็ไม่มีหุ้นมีข่าวด้วยค่ะ ก็มีหุ้น big lot เข้าก็คือ TFG จำนวน 112 ล้านบาท ลาลิน LA LIN จำนวน 21 ล้านบาท ซูเปอร์จำนวน 17 ล้านบาท W จำนวน 15 ล้านบาท แล้วก็ AMR จำนวน 14 ล้านบาทค่ะ แล้วก็ อันนี้ก็ มีข่าวจากของต่างประเทศก็คือ วลาดิมีปูตินผู้นำฝรั่งเศสสั่งระดมการกำลังพลบางส่วนในประเทศ อ้างตะวันตกต้องการทำลายรัสเซีย และพยายามทำให้ชาวยูเครนเสียชีวิตเปล่าๆ แล้วก็ข่าวจากหนังสือพิมพ์กรุงเทพธุรกิจค่ะ ข่าวดังกล่าวส่งผลให้ หุ้นกลุ่มที่น่าจับตาคือกลุ่มน้ำมัน ทองคำและพลังงานอื่นๆ ก็วันนี้ถ้าหนูพูดผิดหรือว่าอะไรก็ขออภัยพี่ๆทุกคนด้วยนะคะ หุ้นซิ่งดีฤทัยโชคดีค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย